สวัสดียามเช้าครับทุกๆคน ดูเส้นทางไปไร่ไปนาไปทุ่งไปนา ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลยสำหรับวันนี้นะ อันนี้ทุ่งนาฝั่งขวามือเขาก็ทำนาเสร็จแล้วหว่านนาก็เสร็จแล้วเหลือของ บ่าวเพชรนี่แหละ <laughs> ต้องระวังเลยนะเป็นหลุมเป็นบ่อแล้วหน้าฝนเข้ามาเนี่ยโอ้โห สุดวิบากเลย แต่ก็ ก็ย้อนกลับไปเมื่อไม่นานนี้เองนะ เมื่อไม่กี่ปีเมื่อนี้เอง โอ้ดูเสาไฟเสาไฟนี่มาจากเมืองลาวนะเสาไฟฟ้ามาจากเมืองลาว เป็นข้อตกลงสัญญาการซื้อพลังงานจากลาวนะที่เขาบอกว่าเป็นแบตเตอรี่อาเซียนนั่นแหละ อันนี้เส้นทางไปเส้นทางไปทุ่งดี มาช่วงหน้าฝนมาทำนาด้วย ตัวเองก็มีที่มีทางทำนาก็ทำนา หน้าแล้งก็ปล่อยแล้งไป แต่นี้เป็นบ้านตุ้งโฮ่ง บ้านตุ้งโฮ่ง สภาพท้องฟ้าแบบนี้ก้อนเมฆแบบนี้วันนี้ไม่น่าจะเห็นแดดนะไม่น่าจะเห็นแดดแต่ก็ดีเหมือนกันเราไปทำงานทำนาแต่เช้าแล้วก็ไปป้านคันนาน โอ้ดูภูเขานะ ทำงานแต่เช้าแบบนี้ก่อนแดดออกมันทำงานได้เยอะ แต่ถ้าแดดออกออกพอช่วงเที่ยงๆไปทำเหอะแป๊บแป๊บเดียวจะเป็นลมเอาสำหรับคนที่ไม่ใช่พวกมืออาชีพ <laughs> อย่างบ่าวเพชรเนาะอย่างอย่างแอดเนี่ยอืม โอ้ มากันเสร็จแล้วนี่พวกเนี้ย โหฟังเสียงจิ้งจิ้งหรีดยามเช้ายามจิ้งจิ้งหรีดกลางคืนนะตอนเช้าก็ยังร้องอยู่ อันนี้เอ่อ คอกวัวของลุงตา แต่มารอบนี้ไม่เห็นลุงตาเลยโอ้โหเสียงเสียงจิ้งหรีดตรงนี้ฟังเสียงจิ้งหรีดนิดนึง ฟังเสียงจิ้งหรีดก่อนครับผม บริเวณนี้เป็นคอกวัวของลุงตา มารอบนี้ไม่เจอแกเลย ป๋าดูวิวภูเขา เขาหลวง อำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา ได้เห็น เขาหลวง เขาหลวงที่อำเภอแม่ใจยามเช้านี่ก็เมื่อคืนนั้นฝนมันปล่อยๆนะตอนตื่นเช้ามาก็มีเมฆปุยเมฆหมอกอยู่ตรงโน้นอ่ะ อ้อมขุนเขาเลยทุกคน อยู่กับธรรมชาติก็สบายสบายแบบนี้แหละเป็นเป็นธรรมชาติมีความสุข ความสุขของคนชอบธรรมชาติ บ้านปางปุเลาะแล้วก็บ้านผาแดงนน มาถึงตรงนี้ก็อาจจะไปยากนิดนึง แต่ก็ไม่ไม่ได้ลำบากนะแค่มันความสะดวกน้อยลงกับเส้นถนนที่เป็นลูลาดยางหรือว่าเป็น เอ่อคอนกรีตอันนี้นี่ตรงนี้เป็นตา <coughs> เป็นที่นาของเกิดตาเริ่ม คนรู้จักกันนะ ฝั่งตรงนี้ก็จะเป็นโรงหมู ไม่ใช่โรงหมูโทษทีเป็นคอกหมู ของเกิดนชาติเขา อยู่ไหมเนาะวันนี้เออประตูปิด เออ จะจะเลี้ยงหมูอยู่ตรงเนี้ย อันนี้ก็เป็น ที่นาที่พักกลางนาของพระคำ และนชาติอีกคนหนึ่งคนละคนละชาติ ฝั่งนี้ก็นาละ <coughs> นาลุงพงษ์ นาลุงพงษ์ฝั่งนี้นาลุงพงษ์ หมายถึงว่าเลยไปทางโน้นเนี่ยตรงข้ามนี้ก็เป็นของนาชาตินะแต่ตรงโน้นเนี่ยที่เลย เลยไปหน่อยนึงเนี่ยก็คือของนาลุงพงษ์ แต่แล้วอันนี้ก็คือที่นา ที่นาของบ่าวเพชร ของแอดนี่แหละครับผม วันนี้จะมาป้านคันนา อีกสองสามวัน น่าจะได้ หว่านข้าวแล้วล่ะ โอ้กอไผ่ขึ้นสูงเลย ปลูกไว้เมื่อสักสองสองปีปีก่อนนะปีก่อนไม่ใช่ปีที่แล้วปีก่อน ก็ยังไม่ครบสองปีดีเนี่ยมันมันยาวมากเลยนะ ปลูกไว้แหละครับผมไผ่ได้ใช้ประโยชน์ได้กินหน่ออ่อนก็ได้กินถ้ามันแก่ก็ไปทำประโยชน์อย่างอื่น มาถึงที่นาแล้วครับผมขอบคุณทุกๆคนนะครับผม ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจตลอดมานะครับผม